ทักทายสบายดีครับ มื้อนี้ครับวันหยุดวันเสาร์ที่ 20 กันยายน 2568 ครับ มีเมนู มานำเสนอมื้อนี้ ในวันหยุด สบายๆครับ กับบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนาครับ มีแดดแน่ครับมื้อเช้านี่บรรยากาศมันได้คือหยังนี่ตัวฝนตกริน แต่ตอนนี้แดด บ่เป็นหยังเย็นคือเก่าครับ มีลมอยู่นี่ โอ้ย
เสียงหยังเลยฮะ
เสียงฝ่ามา มื้อนี้มีเมนู
ทักทายทักทาย เสียงทักทายมาแล้ว
มาเสนอ มีหยังแหน่มื้อนี้เมนู
ตำมะขาม
ตำมะขามพี่เลย ตำมะขามใส่อีปูครับ
แซ่บปากโอ้แซ่บแซ่บปากลำบากตูด
น้ำย่ายใหญ่
น้ำยาใหญ่ใหญ่ใหญ่ย้อย <laughs> ย่างเสือ ย่างใส่
ย่างเสือคนห้องให้ มากับเด็กหน่อยวายุครับ พี่น้อง นี่ครับยังเด็ดเลยเมนูนี่ ตำ
หัวแหน่บ่เอาคือบ่เค็มลงไปสักกี่
มะขามใส่ปู จักแล้ว ยังอยู่เด้
แค่นั้น ตัด
คนดัง
ฮะ ดังให้ยัง
คนดัง
เห็นป๋าร๊อคดังก็ได้หรอกพี่
เอาดังรถ
ดังได้พี่ไหม ดังพี่ไหม
ดังเออดันละกะสีดังเท่านั้นล่ะไปฟันเอา เสียน
ฟันไปเลยได้ล่ะ
ฟันไม่อ้อยอยู่
ฟันไปแล้ว
มาครับเมนูยำใบ ตำมะขาม ใส่อีปูบ่ดองเด้อีปูสด เป็นยังไงลองมือกันนะ แต่ว่าบ่กล้ากินปูดอก มีแต่อวมกิน นี่ครับเป็นไง เด็ดครับบ่ โอ้มันย้อนแสงครับมืดแน่เด้อ แสงมันรอบหมดเลยครับมันย้อนแสง
ไฟมันจะเอากำมันขึ้นไปกี่
ขึ้นมากอก จวดที่เก่าครับ
ส่ง
แจ๋ว
มันจะหมกกบเลย
กินเขาบ่เนี่ย
อีกับปูอีกับปูอยู่นี่ปะ
กินเขาก็ตำบักขามบ่เนี่ย
โอเค มาเด้อ
เอา เอานะ
โอ้กำบักขามเพชรกินน้ำกัน
ตำถูกไหมนะ น้ำขอมา
ตัวบ่ได้ พอบ่แข็งวะ
ขอมา เอาเข่ามา
นี่เด้
ว้ายเฮ็ดแหนมบ่ได้ออกมากิน
กำลังเหลืองได้การเลยครับ ย่างไส้ซี่โครง แล้วก็เสือฮ้องไห้นี่เสือได้นี่ ย่างเสือคนฮ้องไห้ บรรยากาศ ทุ่งนาครับ ปุ่นแล้ว เป็นไดมีวัดสา มีวัดต้นเสียว ปุ่นครับไฮ่นาทางปุ่นก็สิฟ้าครึ้มฟ้าฝนมาแล้วปุ่นไกลๆแต่บ่ตกดอกอยู่นี่
ว่าดิแท่งนี่ นี่โม่เรียกเที่ยงว่าดิแท่งเนี่ยผมเห็นเที่ยงเที่ยง
มากันเป็นหน่อยว่าอยู่
ครับเดี๋ยวบ่ายโมงแล้วมันได้เลยหาเก้าเนาะ มาเก้าแปดเก้าเก้า
959
ย่างเสือครับ ย่างเสือ
ใหญ่ๆ โอ้ สะพ่ออ้วนนั่นแหละ มึงดูแนวกินมีแต่มัน
ไอ้เล่ มีอันถ้วยน้อยบ่อยู่
เป็นยังไง
แต่มีเอามานำเลยเด้อ แบ่งแก้ว
เป็นยังไง
ใหญ่ก็ได้น้อย
ได้การวะ
บ่แม่น
นิ้วโป้เป็นหยัง มีบาดนิ้วโป้ปะ
ไฟ <laughs> จับไฟมากันฮ้อน แซ่บครับ จวดคือเก่าครับ แซ่บบ่แซ่บก็แซ่บเอา เอา
ไปอยู่กิน
ลองมึงดู
เอาโทรศัพท์มานี่
เสือคนร้องไห้
เสือฮ้องไห้ งัว หยอดน้ำตาลนะ
เสือคนร้องไห้ เป็นไง
รสดีน้อยๆ น้ำตาลนิดๆ ตัว มันก็เปรี้ยวหวานด้วยกัน
มัน
เดี๋ยวลองนะ
มัน ดูอ่อนกัดบ่ได้
บ่แม่น นั่น มันได้ไฟ ตัดเอาเข้าไปกิน
ตั้งมากินได้
ลองเบิ่ง
เอาคุณเลยแล้วแบ่งเอาแล้ว
บ่มีแข้ว
บ่แม่นบ่มีแข้ว บ่เคยกิน อายุกินบ่
ตรงมันมันนี่มันบ่เหนียวเด้ มันจะไปเหนียวตรงอันเอ็น
ย่าง
อันนี้มันจะเหนียวตรงเอ็น แต่หม่องมันมันบ่เหนียว
แซ่บอีหลี
แต่มันจะมัน
มันมันนั่นล่ะ
งัวบ่โตนี่ อันนี้แพงกว่าหมู่
แพงกว่า
เสียขาย
เป็นหยังเขาจะกินดิบแหละ เพราะคันย่างแล้วมัน น้ำมันมันออก
เนื้องัวโลละ 280 แล้วนี่โลละ 300 แพงกว่า
เสือร้องไห้
เข้ม
เสือบ่ฮ้องไห้ดอก คนนี่แหละ เข้าแข้วแล้ว
เข้มก็เลยที่จะเกือบเข้มเลยเถอะวะ
จิ้มแข้วนี่ เป็นว่าเล่นเลยดิ
จากโลหนึ่งเลย
เนี่ย
โลหนึ่ง นี่ในโกนแข้วโลหนึ่ง
นี่แหละกินเนื้อ ความทรมาน
กินต้ม
ความทรมานของการกินเนื้อ <laughs> สิเป็นย่าง สิเป็นดิบก็ตาม
ใส่
มันต้องมีแนวติดแข้วแล้ววะ
มันสิไหม้ละ
โอ้ใส่ลุกไปเนาะเบิ่งกันนะ
โอ้ ยังอุ้ยหุย
เหลืองอุ้ยหุย
นั่นแม่อันเป็นก้อนนะมันใหม่แต่ข้างใต้มันนั่น
อันใดดอ
ข้างพูน
อันอยู่กลางอ่ะ
ใกล้กระดูกนะเออนั่นล่ะ
นี่บ่ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เอาบ่ใส่ อิ่มพิซซ่าบ่
ย่างไส้ครับ ไส้อ่อนหมูโลเท่าไหร่อยู่ไทยฟู้ดเท่าไปเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่190ฮอดบ่ฮอดอยู่ดีละ
บ่แน่ใจว่าบินอยู่แถวนี้ล่ะ
ไส้อ่อนนั่น190อยู่ดิฮอดดิ
บ่เคยถามราคาซื้อหยัง <laughs> ว่าจักบาท
จะใส่
บ่เคยว่ากิโลจักบาทว่าถาม
ใส่ต้มไหมใส่ เขาเอิ้นใส่แก้วใส่กรอบมา
ใส่แก้ว
มันน่าจะถูกกว่า
ถูกกว่าแต่ว่ารสชาติมันก็ต่างกันเนาะ
คนละอย่างคนละอย่างคนละแบบ
คันสายน่ากินนะกับแกล้มมันสิดู เขาลวกดีมาผัดเผ็ดต้องมันยังไง
ก็ได้คือกัน
แซ่บเหมือนกันเลยเนาะเข้ากัน
ได้คือกัน
อิหยัง
ใส่ไหม
บ่
อู้ฮ้อน
ตักกิน
ร้อนร้อนร้อน
เอากี้เอาไปกี้ป่ะ
การหาแนวทุบ
ฮ้อนฮ้อนกินบ่ทันได้อยู่
ไหมเอาจำซะอีกไปยัง
บ่ได้
มึงอยากใส่เดียวกันนี้ละ
บ่เอา
ไปเปียงเฮ็
สวยมาก
จัดไป
ดหยังเดี๋ยวนี้ ข้านล่างวะ
กินแต่เจียวน่ะก็พอแล้ว
เอาแก้วอ่ะตักแก้วมาเนี่ย
เนื้อปลา
นี่ถอดเลย
บ่แซ่บบ่แซ่บ
โอ้
อยู่ในกรอบกล่องอ่ะกล่องพลาสติกกัน
มันหลายอย่างหลายน้ำ
สดๆอันนี้มันขิว
อิหยัง
บางหน้าอันนี้มัน
เสือร้องไห้เหลืองอลาม
อ่อนแห้งกินอีกบ่
กินอีกสองอัน
โอ้ยยังกินยังฟินเลยครับนี่แบบนี้
เอาบ่ลูกชิ้น
อร่อยเด้
บ่ฟินก็จะสิวางไหนละ
มึงดูมันกับเนื้อโอ
เนี่ย้
ย เดี๋ยวสุกไปน้อยนึง
หน่อยจะมีเดียมบ่ทีนี้
มีเดียมมีเดียมแร เดี๋ยวเพิ่งตายกูเดี๋ยวพันได้กิน
ดูหน่อยแก้ว
บ่มากินมันแหมกินหนังงัวไหม
แก้วเพีย แก้วเพีย
มันคิวตัว
คุณเลย ลองมือกันนะ
กินแห้ง เป็นจะแซ่บบ่เป็นจะแซ่บอยู่แต่ว่าก็บ่คุ้ม
กุยมันกุย เพื่อนมันกุยเวลาเขากินแล้วมันกุย
กินเกินสาบเกินสาบสาบเนื้อ
ภาษาบ้านเฮาง่ายๆคือกุย
แต่ว่า
นี่ครับ
ใหญ่เย็นมาก ติดเพดาน
บ่เป็นได้กิน
กุยกะยามันแซ่บ
นี่แห้งกินใส่เรานี่แห้งเหม็นแห้งง่ามไปนอน
ดังฟิน
งัว งัวกับเหลา
แล้วไปซอยงานนี่โอ้ยกินเนื้อว่ะทั้งตัว
กินแห้ง
ไปฟังเนี่ย
ยายแดง ว้ายยายแดงก็พญาไล่อยากมก
ไปฟังเนี่ยข้าวอีกเดียว
ตาลูกไส้เพิ่นอยากลาบงัว
เพื่อนลูกชาย
นั่นน่ะเพิ่นไปซื้ออีกมาแรง
เออ
มึงคิดเหรอ
เดี๋ยวจะซื้อแล้วหมกกบอยู่ให้เป็นโลคนเนาะ
ถ้าผู้เฒ่าอันอยากหมกกบ
ซื้อเศร้าบาท
ซื้อหยังมันบ่เสียพบดูก
ยังกับอีแตนซอยมึงอยู่เลย
บ่ได้กลับเด้
ไปนั่งเบิ่งบ่คืออยู่เฮียน
อืม
หมูออกมาช่วยนั่งเอ็ดเป็ดเลย
นั่งเบิ่งอย่างเดียวเว้ยจังซั่นล่ะแต่ว่า ใช้เงินกับโทรศัพท์โอ้ยมันมือมันขึ้นโอ้
แต่บัดยังออกปากเนาะโอ้ยสั่งของนี่สุดยอดเลยบ่เอิ้นยอม
ย ผู้ใดมัน
ยำหนักกันหน่อย
คุยกับมันกันว่าเนี่ยบ่เห็นได้คือกันบ่อยู่นั่นก็เลยเนาะ
อาทิตย์เตะกับกูรถ
ลูกไม่บิด
เอา
เมียแม่แม่ตักเอานะ
อย่าว่าอั่น ประตูโรงงานปิดแล้วตัวเรา
มันก็มีซีน
บ่แม่นล่ะ
สแปนนะสแปนนะ ย่างไงตากไง เฮ้ เช่ นั่นเขาเล่นกล้อง